ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมมิสเตอร์ออยคุงกันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> เจ็บคอ ก็วันนี้ก็อยู่กับ Sky Factory กันอีกแล้วนะครับ กับ EP ที่เท่าไหร่วะ 8 ใช่ไหม เออ น่าจะ 8 นะครับ EP นี้นะ ก็เหมือนรอบที่แล้วครับที่ผมได้บอกไปก็คือผมจะมาทำต้นไม้ที่เหลือนะครับ ก็คือผมจะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ทีละต้นทีละต้นนะครับ ก็คือตอนนี้จะทำต้นอะไรนะ ต้นหินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ต้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ต้นที่ให้เราอัพก็คือต้นถ่าน ต้องมีแร่ถ่านนะครับ แร่มันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ ต้นถ่านนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไร เดี๋ยวเราต้องเอานี่มาด้วย เอามา ไม่ปลูกตัวนี้อย่าพึ่งค่ะ โอเค ทำต้นถ่านนะ ต้นเดียวพอครับ แล้วเราก็เก็บไปนะ เราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ทีละต้น ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเร็วหรือจะช้านะครับ ก็อยู่ที่ผมเนี่ยแหละนะ โอเค นี่นะต้นถ่านเราจะจัดการ โอ้โห ต้นดำปึ๊ดเลยว่ะทุกคน มันก็ต้องดำใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นถ่าน นี่ฮะ เราก็ตัด เรียบร้อย แล้วก็รอใบไม้ร่วงนะครับ เราก็จะได้ถ่านมาด้วย ได้ทั้งไม้ได้ทั้งถ่านนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผมว่าผมจะปลูกสัก 2-3 ต้น แล้วก็พอปลูกเสร็จใช่ไหม ผมก็จะแบบว่าอัปเกรดเป็นต้นต่อไปนั่นเอง จะอัปเกรดให้หมดเลยคลิปเนี้ย เอาให้ได้ต้นไม้ทุกต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะช้าหรือมันจะเร็วก็ ต้องรอดูตอนผมตัดต่อนะครับ แล้วก็ ตอนถ่ายเนี่ยแหละว่ามันจะนานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันแบบไม่เกิน10นาทีให้นะทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราได้มา6ต้นนะครับ เราปลูกแม่งหมดเลย6ต้น แล้วก็ใส่โบนมิลใส่ไปนะครับ แล้วเราก็ไปอัพต้นต่อไปเลย นี่ เฮ้ย ปลูก5ต้นดีกว่า นี่เอาต้นนี้มาอัพ หายเหรอ หายทุกคน นึกว่าจะได้ หายไปซะงั้น โอเค เดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับ ตัดแล้วก็เดี๋ยวเอามาอัพต้นต่อไป โอเค ตอนนี้นะครับ เราตัดต้นไม้หมดแล้ว เราก็จะได้ sapling คืนมานะครับ เราจะไม่ปลูกเพิ่มแล้วกัน เราจะปลูกเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปอัพกันว่าสำหรับต้นถ่านนี้จะอัพเป็นต้นอะไรได้อีกนะครับ ต้นถ่านก็จะได้เป็นทางด้านของต้นเหล็กครับผม โอ้ต้นเหล็กนี่ถือว่า น่าจะคุ้มพอสมควรนะครับ เอาถ่านเก็บไปนะครับ เอาถ่านเก็บไป แล้วเหล็กเรา ต้องเอาเหล็กเพื่อมาผลิตเหล็กนะครับ นี่เก็บต้นถ่านไป เก็บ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 อะไรไม่จำเป็นเก็บไป โอเค เอาโอ้โหยังเก็บไม่หมดเลยนี่หว่า โอเคจังหวะนี้ ปึ๊บ ต้นเหล็ก สีจะเป็นยังไง โอ้โห สีสวยอยู่นะครับ โอ้โหเหล็กมันจะได้เป็นเศษเหล็กด้วยทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบ เป็นก้อนนะครับมันได้เป็นเศษ แล้วต้องเอาเศษมาทำเป็นก้อนอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหถือว่ายากลำบากพอสมควรเอ้ายังตัดไม่หมดแล้วเนี่ย ถือว่าได้เหล็กยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเศษครับมันเป็นเศษเหล็กมันไม่ใช่แบบเป็นเหล็กมาเป็นก้อนนะครับ แต่รอมันร่วงมา ทุกคนผมแบบไม่อยากจะฆ่ามันนะแต่ผมต้องฆ่ามันนะมันมายืนอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ บ๊ายบาย see you again มันจะตีผมบ๊ายบายเพื่อน ขอทำการทารุณกรรมสัตว์หน่อยนะครับ เก็บถ่านไป โอเคเดี๋ยวเราไปเอา sapling มาปลูกต่อครับ เก็บโอ้ได้มา9อันเลย เก็บไว้1อัน แล้วก็ปลูกไป โอเคต้นต่อไปเราจะอัพเป็นผมไม่รู้นะว่าต่อไปมันจะอัพได้เป็นต้นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ นี่นะครับเอา sapling เหล็กมาแล้วก็ อัพเป็นต้นทองต้นทองโอ้โห พอดีเป๊ะมีทอง8อัน เก็บมา โอเคฮะ นี่ต้นทองเราต้องผมว่าแบบมันต้องใช้ pickaxe เหล็กเปล่าวะ ผมไม่มั่นใจว่ะ น่าจะต้องใช้แหละมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ก่อน โอเคครับตอนนี้เราตัดหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราเก็บพวก sapling พวกอะไรเอ้ยทำไมมัน lag วะ นะครับโอ้โหเราได้เศษเหล็กมา1ชุดแล้วนะถือว่ามันแบบมันหาง่ายกว่าการที่เราจะแบบไปเอามาจาก gravel อีกนะครับ คือมันหาได้เยอะมากเลยว่ะ โอเคตอนนี้เราได้ต้นทองนะครับเดี๋ยวผมขอ craft อะไรนะ ขวานเหล็กก่อนนะครับเพราะว่าผมว่าอันนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะครับทิ้งแม่งไปนี่เลย <laughs> craft ใหม่ craft ใหม่ เรามี stick เหลือไหมเหลือ2อันพอดีเราต้อง craft เหล็กก่อนครับเดี๋ยวเรา craft เหล็ก ได้15ก้อนเป็นไงถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน หาได้จากต้นไม้นะครับ แล้วเราก็นี่ pickaxe เหล็ก จัดไป เก็บเหล็กเข้าไปครับ แล้วเราก็เอาต้นเหล็กเก็บไว้นะครับแล้วก็เรามีต้นทองอยู่จังหวะนี้ เรา craft ต้นทองมาฮะ ทองนี่มันจะได้ยังไงวะ มันน่าจะเป็นสีเหลืองปะ โอ้โหเหลืองอลามสีทอง โอเค ได้เป็นอะไรอ่ะ ได้เป็นเศษเหมือนกับเหล็กเหมือนกันนะ ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะขอนอนก่อนแล้วกัน นี่ฮะทุกคนอาจจะสงสัยนี่ที่ตีนผมนี่แบบนี่ผมใส่ชุดเกราะหนังนะเพราะว่า ไปฆ่าวัวจากตรงนู้นมานะครับแล้วก็ได้หนังมาจำนวนหนึ่งก็เลยเอามาทำเป็นกางเกงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา รอมันตกลงมานะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ปลูกต่อครับ เอาให้มันเหลืออยู่1ต้นนะครับเพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดต่อนั่นเอง โอเคอุ้ยโอ้ทำไมมันได้เยอะจังวะ โอเค ปลูกไปนะ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องกาวเอ้ยไม่ต้องไปห่วงเรื่อง bone meal เรานะครับ bone meal นะฮะก็คือที่เราใช้ทำให้มันเติบโตเนี่ยก็คือไม่ต้องไปห่วงนะครับเรามีเยอะอยู่ โอเค เราไปอัพกันเลยฮะ เรา อัพได้เป็นต้น redstone นะทุกคนผมจะอัพให้หมดทุกต้นเลยไม่รู้ว่าคลิปมันจะยาวหรือเปล่านะ โหแต่ redstone เราก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะ ปึ๊บ นี่ครับได้ต้น redstone โอ้โหต้นสีแดงๆสีสวยเลย เดี๋ยวผมขอตัดต้นทองก่อนนะผมแล้วเราก็มาปลูกกัน หมดครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราเดินเก็บ sapling นะฮะโอ้โหได้ sapling เยอะมากเลยว่ะต้นทอง แล้วเราก็มาปลูกต้น redstone กันเถอะครับทุกคน เฮ้ยเราได้เศษทองมาเท่าไหร่เนี่ย2ชุดเลยเหรอ โอเคฮะเดี๋ยวเราปลูกต้น redstone กันจะเป็น น่าจะเป็นสีแดงแหละ อุ้ยสีสวยว่ะใช่ป่ะทุกคน ต้น redstone สีสวยมาก โคตรสวย ตัดไปฮะ อุ้ยโอ้โห redstone มันไม่มีเศษนี่หว่าใช่ป่ะมันได้มาเป็นแบบได้มาเป็นอันนี้เลยนะครับ redstone dust นั่นเอง ถือว่าดี ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ โอเคแล้วเราเก็บ sapling ทองไปนะครับ อุ้ยได้ทองมาโคตรเยอะเลยนะ ได้มา18ก้อนครับ ก็คือมันเป็นเศษทองนั่นเองนะ เราก็ต้องเนี่ยแหละถ้าเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องหาทองหาพวกแร่จากเศษของมันนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปนั่งปวดมือใช่ไหม เพราะว่าเอามาร่อนอะ เนี่ยเราเอามาร่อนอันเนี้ย มันปวดมือมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บครับ ไม่ได้จะวาง โอเค เดี๋ยวหมดยัง หมดยังหมดยังหมดยังหมดแล้วนะครับจังหวะนี้ ได้มา6ต้น แล้วปลูกไป5ต้นนะฮะ เพื่อที่จะเก็บไว้1อัน เพื่อใช้ไปอัปเกรดต่อจะเป็นต้นอะไร คลิปนี้ก็จะไวๆหน่อยนะ แต่ผมว่ามันก็นานอยู่ดีแหละใช่ไหม โอเค ต้นนี้จะอัปเกรดได้เป็นต้นอะไรฮะ ฟืบ เป็น lapis ครับผม อัปเกรดได้เป็นต้น lapis นั่นเอง ต้องมี lapis lapis มีไหมเนี่ย โอเค มีเยอะอยู่ครับ lapis เอามา เราจะอัปเกรดจนหมดเลยครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่เราอัปเกรดต้นไม้จนหมดเลยทุกต้น โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องตัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาต้น lapis ปลูกนั่นเอง ทุกคน ผมว่ามันบั๊กแล้วว่ะ บั๊กอะไรรู้ไหม เนี่ยครับ ทุกคนดูขวานของผม ดูขวาน แล้วตัดต้นไม้ไปกี่ต้นแล้ว แม่งไม่ลดเลยว่ะ <laughs> เพราะว่ามันบั๊กแล้วแหละนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราปลูกต้น lapis นะฮะ ต้นสีฟ้าใช่ไหม สวยๆ แน่นอน ปลูกไปครับ สีสวยมาก อุ้ย สวยจริง สวยจริง ตัดไปฮะ อุ้ย ได้ lapis มาเป็นก้อนอย่างนี้เลย ถือว่าเยี่ยมครับ หาแร่ง่ายๆ แล้วเก็บต้นนี้ไปฮะ แล้วเก็บแร่เข้าไป เก็บแร่เข้าไป อุ้ย เก็บ lapis ทำไมวะ เดี๋ยวเราปลูกต้น lapis นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ sapling มันมา แล้วเราก็จะไปอัพต้นต่อไปกัน ต้นต่อไปต้นอะไรอ่ะ น่าจะ diamond มั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะมันไม่เหลือแร่อะไรให้แล้วอะ น่าเป็นต้น diamond นะครับ โอเค เรามี6ใช่ไหม แล้วก็ปลูกไป5ต้นนะครับ เหลือไว้ต้นหนึ่ง เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปอัปเกรดนั่นเอง พูดไปกี่รอบเนี่ย โอเค คือสีมันสวยมากเลยนะ ชอบต้นสี redstone มาก แล้วก็เนี่ย ต้น lapis สีมันสวยมากเลยว่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพกัน นี่เป็นต้น diamond จริงด้วย อุ้ย ชิบหายแล้วมี diamond ไหมเนี่ย อุ้ย มี ถือว่าโชคดีนะฮะ ถือว่าโชคดี แล้วเราก็เก็บ diamond ไปฮะ แล้วนี่เลยแล้วปลูกตัวนี้เลย ปลูกตัวนี้เลย ต้น diamond นี่คือต้นที่แพงที่สุด นี่คือต้นไม้ที่แพงที่สุด แต่ว่ามันยังมี emerald อยู่อีกนะ <laughs> เดี๋ยวแล้วอันนี้ถือว่าแพงแล้วกัน ดูนะครับ โอ้โห ต้น diamond ซึ่ง diamond เนี้ย เท่าที่ผมเล่นมาใช่ไหม มันจะไม่ได้ drop ทุกอันนะครับ มันจะ drop แค่บางบล็อกนะฮะ เนี่ยคือเราตัดไม้ไปประมาณ7บล็อกนะครับ อันนี้มัน drop มาแค่2เม็ดเองก็คือมันมาเป็นเม็ดไง มันก็เลยแบบไม่ drop หมดนะครับ ถ้าไม่งั้นนี่เราก็ปั๊ม diamond จากต้นไม้ได้เลยนะ ก็คือ มันก็คือ drop มาไม่หมดนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะสุ่ม drop อะเอาง่ายๆ แต่ว่าไอ้พวกนี้นะครับ มันจะไม่สุ่ม พวกนี้จะมากับทุกบล็อก แต่ว่า diamond นั้นจะสุ่มมานะครับ ก็ถือว่ามันก็เป็นการที่แบบว่าผู้เล่นจะได้ไม่เล่นง่ายเกินไปนะ เกมก็ถือว่าทำถูกแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปเอา อุ้ย diamond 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 แล้วก็เก็บแร่ lapis ไป แล้วก็ปลูกต้น diamond นะครับ ได้ sapling มา4อัน โอ้โห ได้โคตรน้อย นอกจากจะได้แร่น้อยแล้วยังจะได้ให้ sapling น้อยอีกนะครับ ปลูกไป ต้นต่อไปที่เราสามารถอัพได้นั่นก็คือ ต้นอะไร เราสามารถอัพ ต้น emerald ครับทุกคน ต้น โอ้โห นี่มีอยู่ ต้น emerald หรือว่าต้น อัญมณีใช่ป่าวะ ต้น emerald แหละนะ เรียกว่ามัน emerald แหละ <laughs> อัญมณีคือต้นอะไรวะ เฮ้ย โอเคนะฮะ จังหวะนี้เดี๋ยวเราไปปลูกไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เพราะฝั่งนู้นปลูกต้น diamond อยู่ ฟึบ ต้นสีเขียว เขียวแบบอย่างกับต้นไม้ธรรมดาเลยว่ะทุกคนดูดิ โอ้โห สีเขียวไม่ค่อยสวยว่ะ สีมันไม่ค่อยสวยนะ ใช่ไหม แล้วก็ตัดไปนะครับ ส่วนอันเนี้ย emerald ก็จะเป็นเหมือน diamond เลยนะครับ จะสุ่ม drop เอานะครับ ก็คือไม่ drop ทุกบล็อกนั่นเอง จะสุ่ม drop เอา เรามาดูนี่ฮะ ว่าเราจะได้ diamond เท่าไหร่ บางทีนี่ทั้งต้นก็ไม่ได้สักอันนะครับ บางต้นก็ไม่ได้สักเม็ดเลยนะ ก็คือมันจะสุ่ม drop เอานั่นเอง ผู้เล่นจะได้ไม่ได้หาแร่ง่าย หรือว่าแบบปั๊มแร่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาปั๊มแร่จากต้นไม้อะไรอย่างนี้ มันก็จะหาแร่ง่ายเกินไปนะ ถ้าเกิด diamond มัน drop ได้จากต้นไม้ทุกบล็อกอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราเก็บ diamond ก่อนนะครับ ได้ diamond มา9เม็ด โอเค นี่ไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เหลือต้น emerald อีก เก็บให้มันเป็นระเบียบนะ Emerald ร่วงหมดแล้วนะ ได้เท่าไหร่ ได้มา2โอ้ my god ตลกปะเนี่ย ได้ emerald โอ้โห ได้ใบไม้โคตรน้อยครับทุกคน ไม่ใช่ใบไม้ดิ ต้นอ่อน แล้วมันก็ไม่ให้ <laughs> มันก็ไม่ให้แร่มาเลยด้วยต้นนี้ โอเค ได้ต้น emerald มาแล้วนะครับ อันต่อไปที่เราอัพได้ก็คือ ต้นครอสซึ่งเรายังไม่ได้ไป Nether นะครับ เอาไว้ทำคราวหลังแล้วกัน <laughs> สำหรับ คลิปนี้มันก็น่าจะมีแค่นี้ไหมต้นแต่ละต้นอะ sapling เดี๋ยวผมกด search นะครับ นี่ฮะ ก็คือน่าจะสุดที่บล็อกคอร์สนะครับ ต้นคอร์สนั่นเอง เพราะว่าเรา craft หมดแล้วแหละนะ ตอนนี้เหลือต้นคอร์สที่เรายังไม่ได้ไป Nether นั่นเอง ก็คือไว้ไป Nether ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาทำต้นคอร์สให้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป แล้วก็คลิปนี้ก็ขอโทษนะครับ ที่ลงช้าไปแบบช้ามากๆ ก็เพราะว่าแบบติดธุระนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปนะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วกัน อาจจะลงช้านะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่รอดูนะครับ แล้วมันจะมีใครรอดูปะเนี่ย <laughs> พูดเหมือนมีคนรอดูเลยว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปด้วยต้น emerald นี่แหละนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน